ผีแดงสุดกดดันต้องคว้า 3 แต้มที่บ้านคริสตัลพาเลซถ้ายังหวังไปยูโรปาลีก ศึกพรีเมียร์ลีกคืนวันจันทร์นี้เวลาตี 2แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกรังเซลเฮิร์สปาร์คของคริสตัลพาเลซเพื่อหวังคว้า 3 แต้มไปยูโรปาลีก อันดับในตารางพรีเมียร์ลีกล่าสุดเจ้าบ้านนั้นรั้งอยู่อันดับ 14 แข่งไป 35 นัดมีอยู่ 45 คะแนน ส่วนแมนยูไนเต็ดนั้นรั้งอยู่อันดับ 8 ครับแข่งไป 34 นัดมีอยู่ 54 คะแนนนะฮะตามหลังทั้งเชลซีและนิวคาสเซิลที่ชนะไปเมื่อวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ล่าสุดแมนยูไนเต็ดพบกับข่าวร้ายแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับปราการหลังที่เหลือคนเดียวนั้นมีอาการบาดเจ็บนะฮะต้องพักประมาณ 3 สัปดาห์ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าลงสนามจะมาระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูอังเดรโอนาน่า ปราการหลัง 4 คนจะประกอบไปด้วยเดียโก้ดาโลอาร์รอนวานบิซาก้านะครับจอห์นนี่อีแวนรวมทั้งคาเซมิโล ด้าน 2 มิดฟิลด์ตัวรับจะเป็นคอบบี้เมนูจับคู่กับคริสเตียนอีริกเซน3มิดฟิลด์ตัวรุกจะประกอบไปด้วยบรูโน่เฟอร์นันเดสอเลฮันโดกานาโชแอนโทนีดอสซานโตสและมิลามุสฮอยลุนยืนเป็นหน้าเป้าต้องขออภัยถ้าไม่เป็นไปตามคาดการณ์ ส่วนฟุตบอลคู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ลีกคืนนี้เวลาตี 2ประสาทเรือนแก้วจะเฮหรือผีแดงจะปังก่อนตี